สวัสดีค่ะนักศึกษาคลิปนี้จะเป็นคลิปเฉลยเรื่องของรายการปรับปรุง 2 นะคะ รายการปรับปรุง 2 ก็จะประกอบไปด้วยรายการปรับปรุง 4 ตัวสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเสื่อมราคาหนี้สงสัยจะสูญ วัสดุสำนักงานใช้ไป หรือแม้แต่กระทั่งข้อผิดพลาดนะคะ การบ้านโจทย์การบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ รายการปรับปรุงเราจะต้องปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไป ดังนั้นอาจารย์ก็จะเตรียมสมุดรายวันทั่วไปเอาไว้นะคะ เขียนหน้าที่ 1 พศ 25xx แล้วก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ โจทย์ข้อ 1 เมื่อวันที่ 1 กันยายนได้ซื้อวัสดุสำนักงานเพิ่มเติม 5,000 เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ซื้ออีก 3,000 นะคะ ในวันสิ้นงวดตรวจนับและตีราคาวัสดุแล้วเหลืออยู่ที่ 3,000 แปลว่าข้อนี้คือรายการปรับปรุงเรื่องวัสดุสำนักงานที่ถูกใช้ไปแล้วว่าใช้ไปเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราปรับปรุงเราก็เขียนเลยนะคะ โดยการเดบิตวัสดุสำนักงานเติมคำว่าใช้ไป ใช้ไปแล้วหมดไปแล้วถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ อยู่หมวด 5 แล้วก็เครดิตด้วยวัสดุสำนักงาน วัสดุสำนักงานเฉยๆอยู่หมวดที่ 1 นะคะ สมมติเป็น 105 แล้วก็อธิบายรายการปรับปรุงไปว่าปรับปรุง วัสดุสำนักงานใช้ไป เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นปิดรายการก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราต้องการรู้ว่าแล้วมันถูกใช้ไปแล้วเท่าไหร่ล่ะ จากโจทย์เขาบอกว่าเดิมเนี่ยไปซื้อมา 5,000 ซื้อเพิ่มมาอีก 3,000 แปลว่าตอนนี้วัสดุในมือที่เรามีอยู่เนี่ยมี 8,000 ละ แต่ตอนเนี้ยไปตรวจนะปรากฏว่าเหลือแค่ 3,000 มีให้ใช้ 8,000 แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 3,000 แปลว่ามันหายไป 5,000 5,000 นั้นก็แปลว่ามันถูกใช้ไปแล้วหมดไปแล้วนะคะ ดังนั้นก็คือถูกใช้ไปแล้ว 5,000 บาท ก็เขียนเลยว่า 5,000 บาท เดบิต วัสดุสำนักงานใช้ไป 5,000 เครดิต วัสดุสำนักงาน 5,000 แบบนี้นะคะ เพราะเดิมเรามีให้ใช้ 8,000 แต่ตอนนี้เหลือแค่ 3,000 หายไป 5,000 ก็แปลว่าถูกใช้ไปแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 เมื่อวันที่ 1 มกรามีเครื่องตกแต่งราคาทุนยกมาอยู่ 80,000 แล้วก็ซื้อเพิ่มมาอีก 200,000 คิดค่าเสื่อมราคา 10% ต่อปีนะคะ จะเห็นว่าเรามีเครื่องตกแต่งเนี่ยซื้อมา 2 รอบ รอบแรกคือซื้อมาต้นปี แปลว่ารอบเนี้ยคิดค่าเสื่อมราคาได้ทั้งปี ส่วนอีกอันนึงนะคะ ซื้อเพิ่มเติมมา 200,000 แต่ซื้อมาวันที่ 1 กรกฎาคมก็แปลว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องตกแต่งนี้ทั้งปี เราใช้แค่ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวานะคะ ดังนั้นเราจะคิดค่าเสื่อมราคาแยกกัน สำหรับข้อ2เนี่ยเป็นรายการปรับปรุงเรื่องค่าเสื่อมราคานะคะ เราจะบันทึกรายการปรับปรุงเลยนะคะ โดยการเดบิตค่าเสื่อมราคา อันนี้เป็นเครื่องตกแต่งเราก็ขีดเครื่องตกแต่ง แล้วก็เครดิตด้วยค่าเสื่อมราคา เติมคำว่าสะสม ขีดชื่อเครื่องตกแต่ง อธิบายรายการไปว่าปรับปรุง ค่าเสื่อมราคา เครื่องตกแต่ง แล้วก็ขีดเส้นปิด ส่วนเลขที่บัญชีนะคะ ถ้าเป็นค่าเสื่อมราคา เห็นคำว่าค่า มันมักจะอยู่หมวดที่ 5 เป็นค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ ก็เป็น 502 เห็นคำว่าค่าเสื่อมราคา เติมคำว่าสะสม สะสมเมื่อไหร่จะอยู่สินทรัพย์หมวดที่ 1 ทันที สมมุติเป็น 106 ก็แล้วกัน เสร็จแล้วเรายังไม่รู้จำนวนเงินด้านเดบิตเครดิต เราก็ต้องไปคำนวณ โดยแบ่งคำนวณทีละล็อตเนาะ ล็อตที่ 1 คือเครื่องตกแต่งที่ซื้อมา 1 มกรา สมมติอาจารย์เขียนเป็นล็อตก็แล้วกัน อันนี้คือล็อตที่ 1 ล็อตที่ 1 นะคะ เครื่องตกแต่งที่ซื้อมาเนี่ยราคาทุน 80,000 บาท ไม่มีราคาซาก ก็แปลว่าไม่ต้องเอาไปลบราคาซาก อัตราคือ 10% ต่อปี และเราก็ใช้ทั้งปี ดังนั้นจะคูณ 1 ปีก็ได้นะคะ หรือจะคูณ 12 เดือนจากทั้งหมด 12 เดือนก็ได้ หรือไม่คูณก็ได้นะคะ เพราะมัน 1 ปีพอดี 80,000 คูณ 10% ก็เท่ากับ 8,000 อันนี้คือค่าเสื่อมของล็อตแรกที่ซื้อมาตอน 1 มกรา ต่อมาพอล็อตที่ 2 ล็อตที่ 2 เราไปซื้อมา 200,000 ไม่มีราคาซากเช่นเดียวกัน ค่าเสื่อมราคาคิดเท่ากันคือ 10% แต่ต้องใช้ทั้งปีนะถึงจะเสื่อม 10% แต่เราไม่ได้ใช้ทั้งปีค่ะ เราใช้แค่กี่เดือนเอง กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เราใช้แค่ 6 เดือนเองจากทั้งหมด 12 เดือนนะคะ ก็เป็นคูณ 6 หาร 12 คูณระยะเวลาไป 200,000 คูณ 10% ก็ได้ 20,000 20,000 คูณ 6 เดือน จากทั้งหมด 12 เดือน ก็จะได้เท่ากับ 10,000 บาท รวมทั้ง 2 ล็อตนี่ ก็แปลว่าเรามีค่าเสื่อมราคาของเครื่องตกแต่งทั้งสิ้น 18,000 บาทนะคะ เราก็ไปใส่ตรงนี้เลยว่ามันคือ 18,000 บาท เท่านี้นะคะ เครื่องตกแต่งเราอาจจะซื้อมาหลายอย่าง บางทีเราซื้อโซฟา อันนี้เราซื้อโต๊ะรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือเป็นเซ็ตเครื่องตกแต่งเหมือนกัน แต่เราซื้อมาคนละรอบ อันนึงซื้อมาต้นปี อันนึงซื้อมากลางปี ดังนั้นการเสื่อมสภาพมันก็จะไม่พร้อมกัน ก็ต้องคิดแยกกันนะคะ ต่อมารายการที่ 3 กิจการมีลูกหนี้ให้ตั้งค่าเผื่อ แปลว่าข้อนี้คือรายการปรับปรุงเรื่องของหนี้สงสัยจะสูญนะคะ เขาบอกว่ามียอดลูกหนี้เนี่ยสิ้นปี 100,000 บาท แล้วก็คิดค่าเผื่อ 3% ของยอดลูกหนี้พอดีเลย ก็แปลว่าเอา 3% ไปคูณ 100,000 ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่มีข้อมูลค่าเผื่อเดิมมาอยู่ด้วย ถ้ามีข้อมูลค่าเผื่อเดิมเนี่ย จะต้องมีการเอาตัวเลขไปหักออกนะคะ เช่นตอนนี้เราคำนวณแล้วว่าการตั้งค่าเผื่อหนี้เนี่ยจะต้องเอา 100,000 คูณ 3% 100,000 คูณ 3% ก็ได้เท่ากับ 3,000 อันนี้คือหนี้สงสัยจะสูญในปีนี้ เราคาดว่าจะไม่ได้รับเงินทั้งสิ้น 3,000 บาท แต่ถ้าเผื่อมีค่าเผื่อเดิมยกมา เช่นยกมา 100 บาท เราก็จะต้องเอา 100 ไปหักจาก 3,000 เหลือ 2,900 แล้วก็ค่อยเอาไปลงบันทึกบัญชีนะคะ ถ้าเป็นการคิดค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญด้วยเปอร์เซ็นต์ของยอดลูกหนี้เนี่ย จะต้องคำนึงถึงค่าเผื่อเดิมที่มีอยู่ แต่ถ้าเป็นการคิดค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย อันนี้เราไม่ต้องสนใจว่ามีค่าเผื่อเดิมมาไหม แต่เผอิญข้อนี้ไม่ได้มีข้อมูลค่าเผื่อเดิมยกมา ดังนั้นเราก็ทราบได้เลยว่าใน 100,000 เนี่ยเราจะเก็บเงินไม่ได้ 3,000 นะคะ ดังนั้นเราก็ไปลงบันทึกบัญชีเลยโดยเดบิตหนี้สงสัยจะสูญ หนี้สงสัยจะสูญ เครดิตค่าเผื่อหนี้ สงสัยจะสูญ ด้วยยอด 3,000 บาท เมื่อกี้นี้ที่เราคำนวณได้ หนี้สงสัยจะสูญ คือหนี้ที่เราคาดว่าจะไม่ได้คืนเป็นบัญชีหมวดค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าเผื่อเห็นคำว่าค่าเผื่อ หมวดที่1นะคะ สมมติเป็น104ก็แล้วกัน แล้วก็ปรับปรุง ค่าเผื่อ หนี้สงสัยจะสูญ ก็อธิบายไปนะคะ แล้วก็ขีดเส้นปิดไป ต่อมารายการที่4 จ่ายค่ารับรองพนักงานขาย แต่ได้บันทึกบัญชีไว้เป็นค่าเบี้ยเลี้ยงทั้งหมด คือจริงๆจ่ายค่ารับรองพนักงานขาย แต่ไปบันทึกเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงนะคะ ดังนั้นมันก็คือข้อผิดพลาดนั่นเอง จริงๆต้องจ่ายค่ารับรองแต่ไปบันทึกเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงนะคะ คือตอนที่เขาบันทึกผิด เขาเดบิต อันนี้คือสิ่งที่เขาทำผิดนะคะ เขาบันทึกเดบิตค่าเบี้ยเลี้ยง แล้วก็เครดิตเงินสด ด้วยยอด 3,000 นั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่เขาทำผิด แต่สิ่งที่ถูกคือจริงๆเขาต้องเดบิตค่ารับรอง แล้วก็เครดิตเงินสด 3,000 บาทเท่ากัน สิ่งที่เราเห็นคือ อันนี้คือข้อผิดนะ อันนี้คือสิ่งที่ถูก จะเห็นว่าเงินสดเนี่ยยังไงมันก็จ่าย 3,000 ไม่ว่าจะเป็นบันทึกผิดหรือบันทึกถูกเนี่ย เงินสดเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้ว ในเมื่อเงินสดมันถูกต้องอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ อันเนี้ยมันผิด ชื่อค่าเบี้ยเลี้ยงมันผิด เราก็จะต้องล้างมันออก การล้างมันออกก็คือเดิมมันเคยอยู่เดบิต เราก็จะย้ายมาไว้เครดิต เป็นค่าเบี้ยเลี้ยง 3,000 ถ้าเราลบรายการออก เราจะลบเงินสดออก ตรงนี้เงินสดออก แล้วค่าเบี้ยเลี้ยงเราย้ายฝั่งแล้วเราก็ลบมันออก สิ่งที่เราเห็นอยู่ แปลว่านี่คือสิ่งที่ต้องปรับปรุง ก็จะเดบิตค่ารับรอง เครดิตค่าเบี้ยเลี้ยง 3,000 บาท นั่นคือสิ่งที่ต้องบันทึกนะคะ ก็เดบิตไปเลย เดบิตค่ารับรอง อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่ถูกต้อง แล้วก็เครดิตค่าเบี้ยเลี้ยง อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่ผิดล้างออกนะคะ บันทึกสิ่งที่ถูก แล้วก็ปรับปรุง ข้อผิดพลาด ก็ว่าไป แล้วก็ขีดเส้นปิด ด้วยยอดเงินเท่าเดิมนะคะ ก็คือ 3,000 บาท ค่ารับรองกับค่าเบี้ยเลี้ยงเห็นคำว่าค่าทั้งคู่เลย เป็นบัญชีในหมวดค่าใช้จ่าย ก็เลือกเลขบัญชีที่ยังไม่มีนะคะ 504 505 อะไรอย่างนี้ ต่อมา รายการสุดท้ายรายการที่ 5 นะคะ จ่ายค่าก่อสร้างอาคารแต่บันทึกไว้เป็นค่าซ่อมแซม แปลว่าอะไร แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราก่อสร้างอาคาร เราต้องได้อาคารมา แต่ไปบันทึกเป็นค่าซ่อมนะคะ ดังนั้น เราจะดูนะคะว่ามันเป็นเรื่องอะไร สิ่งที่เห็นก็คือมันเป็นเรื่องของข้อผิดพลาดนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาบันทึกผิดถ้าเราดูสิ่งที่เขาบันทึกผิด เขาบอกว่าเขาบันทึกไว้เป็นค่าซ่อมแซม ก็จะเดบิตค่าซ่อมแซม เครดิตเงินสด ด้วยยอด 300,000 แต่สิ่งที่ถูก คือต้องเดบิตอาคาร จ่ายค่าซ่อม จ่ายค่าก่อสร้าง เราจะต้องได้อาคารมานะคะ แล้วก็เครดิตด้วยเงินสด ด้วยยอดเท่ากัน 300,000 เงินสดถูกอยู่แล้ว ขีดทิ้ง ดังนั้นอาจารย์จะลบมันทิ้ง มันอยู่เครดิตถูกแล้ว แต่สิ่งที่ผิดเนี่ย ค่าซ่อมแซมมันอยู่เดบิต ดังนั้นเราจะย้ายมันไปไว้เครดิต ค่าซ่อมแซม 300,000 บาท แล้วก็ลบตรงนี้ออก เราก็จะเห็นบัญชีที่เราต้องมีการปรับปรุง ก็ตามนี้เลยนะคะ เดบิตอาคาร 300,000 เครดิตค่าซ่อม 300,000 เราก็ไปลงบันทึกบัญชีเลย อาคาร ค่าซ่อมแซม ตรงนี้อาจจะเป็นปรับปรุง แก้ไขข้อผิดพลาดก็ได้ แล้วก็ขีดเส้นปิดไป ด้วยจำนวนเงินทั้งสิ้น 300,000 บาท อาคารอยู่หมวดที่ 1 นะคะ ค่าซ่อมแซม เห็นคำว่าค่าเป็นค่าใช้จ่าย ก็จบแล้วสำหรับ แบบฝึกหัดเรื่องรายการปรับปรุงอันที่ 2 นะคะ